และครั้งนี้ต้องขอขอบคุณ Honda Automobile ที่ให้รถเรามารีวิวครับ
สำหรับใครนะฮะที่กำลังมองหารถ Honda ห้า ประตูอยู่นะครับผมที่รู้สึกว่า Civic Hatchback ก็ใหญ่ไปนะฮะหรือว่า Honda Jazz ก็เล็กไปนะฮะนี่แหละครับคือคำตอบฮะกับ Honda City Hatchback ตัวใหม่นะครับเจ้าตัวนี้นะฮะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแต่วันนี้เรานำตัวท็อปมานะฮะเป็นตัว rs นะฮะราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วผมจะพาไปดูจุดเด่นนะครับของคันนี้ว่ามีอะไรบ้างนะฮะไปชมกันครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันนะครับ นี่นะฮะไฟเป็น Full แอล อี ดี นะครับผมที่ให้มาทั้งไฟตัดหมอกด้วยนะครับก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะฮะแล้วก็กระจังหน้านะครับกระจังหน้าเป็นรูปรวงผึ้งนะฮะแต่จะขาดไม่ได้ก็คือนี่ครับเป็นรุ่น rs นะฮะก็ต้องมีนี่โลโก้ rs นะครับอยู่ด้านหน้านะครับเพิ่มความเท่ขึ้นไปอีก ทั้งกันชนหน้าและกันชนท้ายนะครับผมด้วยความที่เป็น rs เนี่ยก็ต้องให้ความที่เป็นสปอร์ตขึ้นมานะฮะนี่ลายคาร์บอนนะครับผมแต่ไม่ใช่คาร์บอนแท้ๆนะฮะเป็นลายคาร์บอนเฉยๆแต่ว่าความเท่เนี่ย สุดยอดจริงๆครับ
ล้ออลอย สิบหก นิ้วครับ สี Hyperchrome ก็ไม่เหมือนกับตัวซีดานครับ ก็ยาง หนึ่งแปดห้าห้าห้า สิบหก ครับ ยางไม่เหมือนตัวปกตินะ เฉพาะตัว rs จะให้เป็น Yokohama Blue Earth Yeah และสิ่งที่ rs ไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับ เห็นดำๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ หูดำครับ แต่ไม่ได้ดำแค่หูนะครับ เพราะว่าข้างหน้าหู shark fin แล้วก็ไอตรงสปอยเลอร์หลังมาในสีดำ piano black ครับ ซึ่งจะมีแค่ rs ตัวเดียวฮะ
อ่ามีมาให้ด้วยนะครับผมกับระบบ Honda Smart Key System นะฮะเพียงแค่สอดมือลงไปนะฮะรถก็เปิดส่วนอยากจะล็อกรถก็แค่กดปุ่มนะฮะ อ่า
เห็นเป็นสไตล์รถ Eco Car หรือ B Segment Subcompact ก็อาจจะไม่คาดหวังกับที่กับของหลังนะครับ แต่คันนี้ใหญ่กว่านั้นครับ และนอกจากนั้นแล้วนะครับ นอกจากเป็นตัว rs แล้วที่ว่ากันชนท้าย Diffuser ดูดี แล้วก็ยังมีตัวที่ปัดน้ำฝนกับโลโก้ vtec Turbo ที่อยู่ตรงนั้นนะฮะ แล้วถัดลงมาก็จะเป็นกล้องมองหลังครับ แต่กล้องมองหลังเนี่ยคุณภาพเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูอีกทีนะครับ แล้วก็ตัวชุดไฟครับ เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ ยกเว้นแค่ไฟเลี้ยวที่เป็นหลอดไส้ครับ ก็ดูแล้วก็โอเคนะกับตัว rs ดูมีสง่าราศีแพรวๆ มาถึงข้างในครับ มาถึงก็ต้องปรับเบาะก่อน เบาะคู่หน้านะครับ เป็นหนังแล้วก็ตัดกับเนี่ยหนังกลับแล้วก็มีผ้าด้วย แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยของคนขับปรับได้หกทิศทาง แล้วก็ฝั่งอันนี้ปรับได้สี่ทิศทางเป็นแมนนวลครับ ถัดมาที่พวงมาลัยโหอันนี้หุ้มเป็นหนังแท้เลยนะ ดูดูพรีเมียมอยู่ ตัดด้วยด้ายแดงครับ เป็นสามก้าน แล้วก็มีแซมดำ piano black โดยที่ฝั่งซ้ายเป็นมัลติมีเดียครับ ควบคุมจอตรงกลาง แล้วฝั่งขวาเป็นการควบคุม cruise control ครับ แล้วก็โอ้โห มี paddle shift ให้ด้วยนะของตัว rs โดยก้านฝั่งซ้ายเป็นที่ปัดน้ำฝนครับ ก้านฝั่งขวาเป็นไฟเลี้ยวแล้วก็เปิดไฟ แต่ที่น่าเสียดายคือความจริงเนี่ยในรถค่ายอื่นเนี่ยพวกฟังก์ชันพวกนี้มีเป็นออโต้ แต่คันนี้เนี่ยขนาดตัวท็อปแล้วก็ยังเป็น manual ก็คิดว่า สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วให้เป็นออโต้ได้ก็จะดีนะครับ ถัดมามาดูที่แอร์กันเลย แอร์เป็นอัตโนมัตินะครับ โหปุ่มปรับเนี่ยดูแบบ การ feeling ของมัน texture เนี่ยดูดี ความจริงแล้วอันนี้เป็นชุดที่ยกมาจากตัว Honda Fit ของเวอร์ชันญี่ปุ่นที่ขายอยู่ล่าสุด Honda Fit คืออะไร Honda Fit ก็คือ Honda Jazz นั่นเอง ซึ่งมาเปลี่ยนชื่อในประเทศไทยนะ แล้วก็ถัดมาจอตรงกลางเป็นทัชสกรีนขนาด แปด นิ้วครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้อะไรได้ แล้วก็ยังเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto ครับ ซึ่งฟังก์ชันของมันก็คือสายครับ โดยเสียบที่ตรงนี้ฮะ ซึ่งการต่อของมันเนี่ยในความจริงแล้วเนี่ยมันก็มีความเหมือนจะช้านะ แต่พอต่อติดทุกอย่างติดก็โอเค แต่บางทีใช้ไปเรื่อยบางทีมีเอ๋อในเรื่องของการแสดงตัวฟังก์ชันนิดนึงก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเอ๋อแล้วมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ถัดมามาถึง Instrument Cluster ครับ จอหน้าปัดก็ความจริงเนี่ยรูปร่างหน้าตาเนี่ยดูใบแต่ว่าถามว่าเหมือนกับอะไรในเวอร์ชันเมืองนอกก็เหมือนกับ Bio Amaze ที่ขายล่าสุดในประเทศอินเดียนะครับ อืมก็ความจริงวัสดุต่างๆก็มันมีดูไม่สมไม่สมราคาในบางจุดบ้างก็เป็นที่เรื่องเข้าใจได้ว่าเขาต้องการลดต้นทุนนะครับก็อันนี้ก็เป็นเนี่ยด้ายแดงมีหนังแล้วก็ texture ต่างๆทำให้ดูพรีเมียมมากขึ้นเขาพยายามจะดีไซน์ให้รถมันดูตอบโจทย์ตลาดคนไทยที่อยากได้รถที่ราคาไม่แพงแต่ดูหรูหราก็ถือว่าเขาก็ทำการบ้านมาดีนะซึ่งความจริงแล้วก็ยังมีอีกอันนึงครับก็คือที่วางโทรศัพท์ตรงนี้หรือจะใส่กระเป๋าสตางค์ตรงนี้ ก็ดูสะดวกดีนะที่เก็บของนี้ก็ดูใหญ่ดีนะ แต่ไฮไลท์จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้จบที่ข้างหน้าครับซึ่งความจริงแล้วมันอยู่ข้างหลัง และนั่นก็คือ
และจุดเด่นนะครับมันก็อยู่ที่ด้านหลังนั่นเองนะครับผมเรามาเริ่มกันที่ Legroom นะฮะ Legroom นะครับผมเบาะหน้าเนี่ย เลื่อนมาสุด แต่ว่าข้างหลังนะฮะยืดขาได้นะครับผมผมยืดแบบสบายๆเลยโอ้โหนอนท่านี้ได้เลยนะฮะ แต่ว่า Headroom ครับ Headroom เนี่ยค่อนข้างแคบ เนี่ยมือสอดได้แค่แบบกำปั้นไม่ได้นะครับได้แค่มือสอด ก็คนที่สูงผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับคนที่สูงสักหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะครับผมกับ Headroom นะครับด้านบน อ่าส่วนนี้ครับคันนี้เนี่ยมีที่วางแขนมาให้นะครับซึ่ง Jazz หรือว่า City รุ่นก่อนๆเนี่ยอาจจะไม่มีมาให้นะครับก็เป็นข้อดีมีที่วางแก้วด้วยปกตินะครับมันอาจจะต้องค้างประมาณนี้นะครับผมเพื่อ position ที่แบบวางแขนได้กำลังดีนะฮะ ถ้าคนคิดว่ามันไม่สบายก็มาลองคอมเมนต์ดูนะครับผมผมก็อยากรู้ว่าแต่ละคนคิดเป็นยังไงนะฮะและที่สำคัญอีกที่หนึ่งนะครับผมมี power outlet ฮะสำหรับลูกๆของท่านนะครับผมที่เล่นมือถือหรือมีแท็บเล็ตนะครับผมชาร์จได้สบายมากครับเป็นครอบครัวได้เหมือนกันนะฮะ
นอกจากเมื่อกี้ที่จะบอกว่าเบาะหลังดูนั่งสบายโอ่โถงใช่ไหม
ครับ
แล้วทีเนี้ยเนี่ยถ้าเป็นคนชอบเก็บของขนของก็ยังสามารถพับเบาะแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้ครับโดยดึงสลักข้างหลังนี้ฮะ
อ่า
อ่าเห็นไหมขนาดพับแล้วยังอยู่ได้อ่ะเดี๋ยวลองอันนู้นดูเป็นหกสิบ
อันนี้เป็นแบบด้านเดียว แงบ
แต่หลายคนต้องคิดว่ามันก็คงพับได้แค่นี้แต่มั้งที่ท้ายมันดูเรียบไปหมดแต่ความจริงแล้วยังมีฟังก์ชันชวนเพื่อนมาเล่นไพ่ในรถครับ แล้วเราก็จะสามารถนั่งในรถแดดไม่ต้องร้อนครับ แล้วก็ สามแต้มว่ะ
เฮ้ยผมป๊อก
และตอนนี้มาอยู่ในช่วงทดสอบกันครับ ก็มาดูเครื่องยนต์กันก่อน คันนี้เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ สามสูบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตร ประกบกับเกียร์อัตโนมัติครับ cvt เจ็ด Speed มีแมทปี Paddle Shift ด้วยสามารถเล่นเกียร์ได้ แล้วก็ขับเคลื่อนที่ล้อหน้าครับ ก็มาดูว่าคันนี้น้ำหนัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งจุดหนึ่ง ตัน ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ม้าจะให้ผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับ นี่เกียร์สปอร์ตนะครับ แล้วก็มาดูกันเลย ศูนย์ถึงร้อย สาม สอง หนึ่ง ไปครับ ไปครับ เฮ้ย เฮ้ย แป๊บเดียวจะลอยแล้วว่ะ นี่ดูทรงนี่มีเฉียดเฉียดเกือบเกือบสิบวิได้อยู่นะเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า มันมีความน่าประหลาดใจตรงที่โอเค cvt เข้าใจได้ว่าช่วงออกตัวมีอาการอมนิดนึง เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ของเกียร์ที่ต้องการ save อะไรต่างๆ แต่พอจังหวะมันมันต่อก็มันไปแล้วอะมันมืดในจังหวะที่แรงม้ามันอยู่ในจุด peak ของมันนะ ห้าพัน กว่ารอบ ห้าพันห้าร้อย เนาะ จังหวะที่ flat torque ขึ้นมา แล้วก็ม้าส่งต่อตอนนั้นกำลังตกขึ้นไปโห ผมว่าสามารถยิงได้ยาวๆแบบเร่งแซงผมว่าน่าจะทันใจนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูดีกว่า แปดสิบ ร้อยยี่ นะครับว่าจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวคันนี้ไม่มี limit speed แต่ว่ามี cruise control เดี๋ยวเราตั้ง cruise control ไว้ตรงประมาณ แปดสิบ เนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หลังจาก แปดสิบ แล้วเนี่ยขึ้นไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยใช้เวลากี่วินาทีนะครับ โอเค ตอนนี้ แปดสิบ แล้วครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โอเค โอ้ อ่ะ มาถึงคำถามแรกก่อนเลย ถ้าขับทางไกลจะแซงขึ้นเขาจะไหวไหมครับพี่ ผมบอกเลยครับว่า คันนี้เนี่ยในคลาส เอาจริงๆแล้วลุ้นน้อยที่สุด แล้วก็แรงที่สุด จะไฟฟัดไปเหวี่ยงจะไปขับทางไกล จะขับในเมืองเร่งแซงเปลี่ยนเลน กระชั้นชิดหรืออะไรก็ตาม ถ้ารู้จังหวะรถ รู้การขับขี่ของรถ รู้นิสัยของรถว่าช่วงแรงมาขนาดไหน power band ยังไง แรงม้าสูงสุดประมาณเท่าไหร่ เร่งอย่างนี้เป็นยังไง ยังไงก็ถือว่าเพียงพอนะ ใครอาจจะมองว่าคือเดี๋ยวนี้ เราอาจจะมองแค่ตัว ซี ซี ของเครื่องไม่ได้แหละเดี๋ยวนี้เวลาเราซื้อรถอ่ะอย่างอย่างคันนี้พันซีซีแต่มันให้มาตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบสองม้าบางคันเครื่อง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดห้า ให้แรงม้ามันน้อยกว่านี้เดี๋ยวนี้ต้องบอกตามตรงว่าเทคโนโลยีไปไกลครับมองแค่ ซี ซี ไม่ได้แล้วปัจจุบันถ้าย้อนกลับไป ยี่สิบ ปีก่อนอาจจะมองว่าเฮ้ยเครื่องแม่งต้องสูบเยอะ ซี ซี เยอะเครื่อง ห้าพัน คืออะไรคือแรงแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วครับเครื่องสูบเดียวมีเทอร์โบสามารถแรงได้มากกว่าเครื่องสี่สูบ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดห้า บางค่ายด้วยซ้ำ อ่าแล้วถัดมาครับเรามาอยู่ในช่วงของการขับความเร็วเดินทางครับผมจะสรุปบางอย่างจากการใช้ในเมืองไปด้วยกับคันนี้นะครับ สิ่งแรกที่เวลาขับอาจจะต้องพูดถึงก่อนเลยคือเรื่องเสียงแน่นอนบอกว่าเสียงคันนี้ เอ่อในช่วงความเร็วไม่เกินร้อยอ่ะก็ถือว่าเก็บเสียงจากข้างล่างได้ดีนะและยิ่งเป็นถนนที่ไม่ใช่ซีเมนต์เป็นยางมะตอยถือว่าเงียบระดับหนึ่งครับ แต่เมื่อพวกคุณไต่ความเร็วขึ้นไป โอ้โหแป๊บเดียวแม่งร้อยยี่ว่ะ <laughs> ประมาณร้อยยี่สิบกว่าๆหรือร้อยสิบขึ้น สังเกตได้ชัดอย่างแรกครับเสียงลมที่เข้ามา จากช่องตรงนี้กับตรงเนี้ย จะสังเกตได้ว่ามีได้ชัดและเสียงยางเนี่ยกับเสียงที่พื้นถนนเนี่ยก็เริ่มขึ้นมาชัดครับ ต้องบอกว่ายางของตัว rs จะไม่เหมือนยางตัวปกตินะอันนี้เขาใส่ตัว Yokohama Blue Earth มาอย่างที่เราบอกก็ treadwear สามร้อยถือว่าเกาะประมาณหนึ่งครับ ถ้ามองว่าถนนแบบ อย่างเงี้ยปล่อยมือขับความเร็วผมไต่ขึ้นมาเรื่อยมีคันเร่งเนี่ย ขึ้นไปร้อยยี่แล้ว คือบอกกันเลยว่ารถคือนิ่งและ stable มากเลยนะครับไว้ใจได้ หลายๆคนอาจจะมองว่ารถไซส์นี้ไม่เหมาะกับการมาขับทางไกลหรือเปล่าช่วงล่างไม่น่าดีขับแค่แปดสิบก็เสียวแล้วแต่คันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ใช่อย่างนั้น ด้วยที่ข้างหน้าเป็นช่วงล่างแบบ MacPherson Strut นะครับและข้างหลังเป็นแบบคานแข็ง Torsion Beam ก็มองว่าเขา setting มาให้มีความนุ่ม นุ่มหนึบประมาณหนึ่งนะพยายามจะมี feeling คล้ายๆรถยุโรปเล็กๆแต่อีกทางหนึ่งก็ยังมีเอกลักษณ์ความเป็น Honda ที่ตึงตังในบางจังหวะบ้างมานิดนึง ถือว่าผ่าน ถ้าถามส่วนตัวผมความเห็นผมขับทางไกลคันนี้อัตราเร่งแซงไว้ใจได้ช่วงล่างขับเร็วๆก็เอาอยู่แล้วก็ พอมาในเมือง อาจจะมีติเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่เป็นสายซิ่งหรือชอบออกตัวแบบจี๊ดจ๊าดเกียร์ cvt แน่นอนถ้าใครเคยขับมาจะรู้ว่าช่วงออกตัวมันอมๆอาจจะไม่ได้น่าประทับใจขนาดนั้นแต่หลังจากนั้นไปถือว่าเพียงพอครับอัตราเร่งมาตามที่ที่มันที่มันควรจะมาตาม power band ตามรอบเครื่อง การซับแรงรอยต่อถนน ภายในการขับความเร็วต่ำๆเนี่ยก็ถือว่าคันนี้อย่างที่บอกเลยใช้ช่วงล่างมาเน้นนุ่มเน้นเน้นแบบ เน้นนุ่มหนึบอะก็คือเพียงพอแล้วก็ขับในเมืองได้อย่างลงหลุมลงบ่อไม่ต้องระวังมากถือว่าคันนี้ล้อสิบหกที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ เบรกคันนี้ก็โอเคนะหน้าเป็นดิสหลังเป็นดำแล้วก็ถ้าคุณเบรกฉุกเฉินจริงๆอ่ะจะมีไฟแฟลชแบบกระพริบแบบเป็นเหมือนไฟผ่ามาเยอะกว่าปกติอย่างเช่นแบบนี้ครับ เนี่ยมันจะ แล้วบอกเลยว่า เอ บี เอส การจับ เอ บี เอส ต่างๆนะน้ำหนักเบรกที่มาที่แป้นเท้าเดี๋ยวผมเบรกลงเมื่อกี้ก็คือ belt มันกระตุกล็อกนะก็รู้สึกได้ว่าเออ เฮ้ย เรื่องทำงานดีอ่ะคือ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เราจะมองแบบว่าประเมินค่าของรถญี่ปุ่นแบบว่า ต่ำไปไม่ได้แล้วนะฮะเพราะว่า ในขณะที่รถยุโรป drop ของ option น้อยลงรถญี่ปุ่นราคาเพิ่มขึ้นก็จริงแต่ option มาเต็มและระบบความปลอดภัยต่างๆถือได้ว่า โอ้ครบครันนะครับ เอาล่ะมาดูการเข้าโค้งของเจ้า City จิ๋วคันนี้นะครับแฮชแบ็ก โอเคเราไม่เปิด Eco เราเข้าโหมดสปอร์ต ก็คือเกียร์สปอร์ตนะฮะ ความจริงช่วงล่างความเร็วเดินทางโอเคนะแต่อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าต้องเข้าโค้งจริงแล้วเนี่ย ไหวไหม ความเร็วร้อยนะครับร้อยสิบ ไปฮะ เฮ้ยเกาะนะเนี่ย แต่ถ้าพยายามเข้าให้มันแบบ เฮ้ยบอกเลยว่าระบบความปลอดภัย ความระบบช่วยเหลือในการทรงตัวไอ้เมื่อกี้พอรู้สึกว่ามีอาการเริ่มออกเริ่ม under หน้าหรือท้ายเริ่มนำเนี่ย คือ รู้เลยว่าไฟตัดแบบตึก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 แล้วเหมือนรถอะจากที่ตอนแรกมันมัน skid ออกแบบนี้ใช่ไหมมันก็มีอาการแบบดึงกลับมาให้เออ คืออันนี้ก็เป็นความประทับใจอีกอย่างหนึ่งว่าเออรถญี่ปุ่นอย่างน้อยการทำพวกระบบความปลอดภัย safety balance ต่างๆอะไรเงี้ยก็ยังรู้สึกว่าถ้าเอาจริงแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะต้องแบบ มาฟัดมาเหวี่ยงกันจริงๆหรือจังหวะที่แบบเกิดอะไรฉุกเฉินจริงๆอ่ะ เออก็บอกได้ว่ามันก็เอาอยู่นะถึงเมื่อกี้มาร้อยกว่าความจริงก็คงไม่มีใครพิเรนเข้าขนาดนั้นในชีวิตประจำวันแบบที่ผมทำเมื่อกี้หรอกแต่ เราก็ทำให้ดูว่าเฮ้ยถ้าวันใดวันหนึ่งคุณไปขับรถในเส้นทางที่ไม่ชินแล้วเกิดมาความเร็วเยอะเกินแล้วเข้าโค้งเยอะเกินขนาดนั้นก็มองได้ว่าโอเคคันนี้เป็นคันหนึ่งที่เป็นรถเล็กเป็นรถ Eco Car หรือ Sub Compact B Segment คันหนึ่งที่ไว้ใจได้นะครับ ก็โอเคพอเราได้มาดูอย่างนี้เราก็รู้แล้วครับว่า handling ต่างๆสำหรับรถคลาสนี้แน่นอนครับขนาดมันใหญ่ที่สุดเครื่องแรงที่สุดและผมก็ต้องพูดเลยนะว่าช่วงล่างมันเนี่ยเป็นช่วงล่างที่ไว้ใจได้และ มีคุณภาพประมาณหนึ่งเลยนะ โอ้ เดี๋ยวเราไปดูในช็อตต่อไปครับในสิ่งที่ผมชอบกับไม่ชอบกับเจ้า Honda City Hatchback ตัว rs คันนี้จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ Kick in your เรามาเริ่มจากข้อเสียกันก่อนเลยครับ วัสดุภายในบางส่วนควรปรับปรุงเรื่องการออกแบบครับไม่ว่าจะเป็นที่เก็บของคอนโซลกลางหรือว่าช่องข้างแผงประตูครับก็ถ้ามีแผ่นรองยางหรือทำอะไรให้มันลดเสียงจากการสะเทือนเวลาใส่เหรียญหรือใส่ของได้ก็จะดีกว่านี้นะ ถึงแม้จะเป็นรถคลาสที่เรียกได้ว่าเป็น Eco Car หรือ Sub Compact B Segment แต่ระบบอัตโนมัติเช่นไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้หรือแม้กระทั่งเซ็นเซอร์ถอยหลังก็ควรเป็นอุปกรณ์มาตรฐานได้แล้วและยิ่งเป็นตัวที่เรารีวิวเป็นตัวท็อปก็ยิ่งควรจะใส่มานะครับ กล้องมองหลังคุณภาพไม่สมราคาอีกทั้งยังมองยากถ้าฝนตกเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่แล้วเมื่อเทียบกับคู่แข่งแบรนด์อื่นนั้นอันนี้ดูแย่พอสมควรเลยครับ ระบบมัลติมีเดียโดยรวมดีครับแต่จริงๆมันควรจะดีกว่านี้การต่อบลูทูธก็เรื่องเยอะครับไม่ว่าคุณจะเข้าเกียร์อะไรก็ตามขอแค่ต้องดึงเบรกมือถึงจะต่อได้แล้วก็ Apple CarPlay ก็ชอบรวนเวลาต่อก็จะเป็นแบบนั้นนะฮะ เข้าใจว่าเป็นเครื่องสามสูบครับแล้วก็ได้เพิ่มน้ำหนักข้อเหวี่ยงมาแล้วรวมถึงชดเชยรอบเดินเบาไม่ให้สั่นแต่เอาจริงก็ยังสั่นอยู่ดีแหละครับแล้วลองคิดไปนะว่าถ้าใช้นานๆแท่นเครื่องเริ่มทรุดจะสั่นมากขึ้นอีกขนาดไหนนะ มาถึงข้อดีกันเลยครับภายในนั้นกว้างมากครับแล้วอรรถประโยชน์ในการใช้สอยเนี่ยถือว่าคุ้มค่ากับราคานี้นะครับ ความเห็นส่วนตัวผมว่าการดีไซน์ภายนอกภายในดูโฉบเฉี่ยวและสะดุดตาประมาณหนึ่งเลยนะ เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ ให้อัตราเร่งแซงที่ดีครับ แล้วก็ยังประหยัดน้ำมัน โรงงานเคลมไว้ ยี่สิบสาม แต่ขับจริงๆก็ไม่ถึงหรอก ก็ในเมืองประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็พอขับต่างจังหวัดครับ ทางไกลไหลๆ ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็มีถึง สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่าประหยัดประมาณหนึ่งเลยนะ ช่วงล่างและ feeling ของพวงมาลัยถึงเป็นรถเล็กครับ แต่ก็ยังให้ความมั่นใจในการเกาะถนนและความนุ่มนวลในคราเดียวกัน ช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์มีเยอะมาก ถ้าคุณเป็นสาย gadget นะครับ โทรศัพท์เยอะหรือชอบชาร์จของ หรือเพื่อนนั่งทางไกลเดินทางไกลชอบชาร์จแบต ก็ไม่ต้องพะวงเลยว่าจะลืม power bank ไหม เพราะคันนี้ช่อง สิบสอง โวลต์นั้นเยอะจริงๆครับ แล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะ กับการมารีวิวเจ้า Honda City Hatchback ตัว rs เลยตัวท็อปที่ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ก็สรุปสั้นๆนะ สาม อย่าง ก็เรื่องเครื่องยนต์ถือว่าแรง แล้วก็อัตราเร่งดีมั่นใจได้ แล้วก็มีความประหยัดในการเดินทางแบบไกลนะครับ ก็ยืนพื้นมีประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรแหละ ต่อให้เขาจะเคลมว่า ยี่สิบสาม แต่เราขับกันแบบหนักๆก็มีประมาณนั้น แต่ในเมืองบอกได้ว่าไม่ได้รู้สึกว่าประหยัดขนาดนั้นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าถ้าแก้ไขได้คือเรื่องเครื่องสามสูบเข้าใจว่าสั่นอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าสามารถปรับจูนอะไรให้มันรู้สึกว่ามันสั่นน้อยลงกว่านี้นิดนึงก็จะดี อันนี้มันไม่ได้เยอะหรอก แต่มันก็ยังมีอาการอยู่ ต่อมาเรื่องของ handling นะครับ การขับขี่ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ให้ความรู้สึกว่าพวงมาลัยมั่นใจกระชับและช่วงล่างมาในแนวนุ่มแล้วก็ยังไว้ใจได้ ขับในเมืองก็ไม่รู้สึกว่าแข็งกระด้างมากเวลาลงหลุมลงบ่อก็ถือว่าผ่านนะครับ ถัดมาในการใช้สอยเนี่ยต้องบอกว่ารุ่นนี้ขนาดใหญ่กว่าเพื่อนๆใน segment ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบ Mazda สอง หรืออะไรเงี้ยก็คันนี้ในข้างในใหญ่ข้างหน้าใหญ่ข้างหลังไฮไลท์ก็ยิ่งใหญ่อย่างที่เราได้กล่าวไปนะครับ ส่วนเรื่องดีเรื่องไม่ดีก็ลดทอนหลั่นกันไปตามที่เราได้บอก ถ้าบางอย่างแก้ได้ในอนาคต หรือว่าเพิ่มในตัว minor change หรือตัว model change อะไรก็ใส่มาได้ก็จะดีนะครับแต่วันนี้ผมเติ้ลวัฟกายและโอโอที่หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ Waffle Guys Media นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Eternity. All I ever wanted was to show you I'm not what you think I am. And when the day is coming, I will do it. Surely you with dignity. Conviction is the vice of the people, a killer of humanity.